รู้จักเจนเย่ นางเอกซีรีส์สงครามส่งด่วน สวยเก่งครบเครื่องสุดๆ เจนเย่ นางงามวัยใส สู่ดาวรุ่งแถวหน้าแห่งวงการบันเทิงไทย หากเอ่ยชื่อ เจนเย่เมธิกา เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับสาวสวย ลูกครึ่งไทยไต้หวันคนนี้ จากหลากหลายบทบาทในซีรีส์วัยรุ่นยอดฮิต โดยเฉพาะซีรีส์เรื่องสงครามส่งด่วน ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งสุดๆ อีกทั้งยังการันตีพาเธอโด่งดัง ในฐานะนักแสดงมากฝีมือ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักเส้นทางชีวิตและผลงานของเธอให้มากขึ้น จากเวทีนางงามสู่เส้นทางฝัน เจนเย่ หรือชื่อจริง เมธิกา จิรนารพัฒน์มีชื่อเดิมรมิดา เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พศ 2542 เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง จากการเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ 2014 และคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 ไปครอง ในวัยเพียง 15 ปี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเริ่มเป็นที่จับตามอง แม้จะเคยออดิชั่นกับค่ายเพลงเกาหลีชื่อดังอย่าง JYP Entertainment และ YG Entertainment แต่เส้นทางของเธอกลับเบี่ยงมาในสายการแสดงอย่างเต็มตัว ซึ่งกลายเป็นการตัดสินใจที่พาเธอแจ้งเกิดอย่างสวยงาม สาวสายติว เก่งทั้งเรียนเด่นทั้งงาน เจนเย่ถือเป็นสาวสวยสายติวตัวจริง เพราะเธอสามารถสอบเทียบจบมัธยมปลายได้เร็ว และเข้าศึกษาต่อในคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ หลักสูตรอินเตอร์ จนคว้าปริญญาตรีมาครองได้สำเร็จ โดยเธอเลือกเรียนด้านการสื่อสารแบรนด์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ในวงการบันเทิงของเธอให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ผลงานพาเด่นที่พาเธอเป็นที่รู้จัก หลังจากเริ่มต้นในวงการด้วยภาพยนตร์จีนเรื่อง My Subject God ในปี 2017 เจนเย่ก็ได้ร่วมแสดงซีรีส์หลายเรื่อง ภายใต้สังกัด GMMTV โดยบทบาทที่โดดเด่นได้แก่ คุณแม่วัยใส ปี 2017 รับบทฟ้า ที่สะท้อนปัญหาสังคมในหมู่วัยรุ่น อาทิตย์อัสดง ปี 2020 ซีรีส์แนวดาร์กดราม่าที่โชว์อีกหนึ่งมุมการแสดง นักเรียนต้องขัง ปี 2023 บทไว้ที่สร้างกระแสในโซเชียลอย่างมาก และรับรักออกแบบ ปี 2025 ซีรีส์รักโรแมนติกเรื่องใหม่ ที่เธอรับบทนำร่วมกับเก้าสุภัสรา สวยเก่งครบเครื่อง เจนเย่ไม่ได้มีแค่ความสวยและความสามารถเท่านั้น แต่เธอยังคว้ารางวัลมากมาย เช่น Popular Young Woman of the Year จาก Kazz Award 2019 เป็นต้น สไตล์สดใสหัวใจเต็มร้อย แม้จะมีผลงานเข้มข้น แต่ตัวจริงของเจนเย่กลับเป็นสาวอารมณ์ดี ร่าเริง และเป็นกันเองสุดๆ เธอชอบฟังเพลง ดูซีรีส์ และรักการแต่งตัว ปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงอิสระ และกำลังมีงานแสดงใหม่ๆต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหญิงที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในปี 2025 นี้เลยทีเดียว